ครับวันนี้จะมาแนะนำสินค้าตัวเครื่อง UV ฆ่าเชื้อโรค Säker 3 in 1 ตัวนี้จะมีทั้งระบบอบแห้งฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง UV แล้วก็ระบายกลิ่นอับไม่พึงประสงค์นะครับ เลือกใช้โหมดใดโหมดหนึ่งได้นะครับ ถ้าเลือกใช้โหมดอบแห้งก็ได้อย่างเดียวก็ได้ หรือจะใช้โหมดฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง UV อย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็มาดูรายละเอียดตัวกล่องกันเลยนะครับ นี่คือกล่องก็จะเห็นขนาดกล่องก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ทีนี้ดูรายละเอียดนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดข้างกล่องนะครับว่าใช้ระบบสัมผัสเป็นจอดิจิตอล LED นะครับ มีหลอดใช้หลอด Philips ของแท้จากศูนย์ไทย และอีกอย่างหนึ่งบริษัทนี้เป็น distributor เป็นผู้จัดจำหน่าย สินค้าของ Philips Avent ด้วยนะครับ มั่นใจว่าหลอด Philips ตัวนี้ของแท้แน่นอนและเป็นของคุณภาพ อบแห้งนะครับ อบด้วยอุณหภูมิต่ำนะครับ 40 องศาตลอดระยะเวลาการอบแห้ง 51 นาทีถึง 61 นาทีนี่คือใช้โหมดอบแห้งที่ 40 องศาเนี่ยข้อดีคือจะไม่ทำให้สินค้าเสื่อมคุณภาพหรือทำให้สินค้าเสียหายนะครับ แล้วก็ภายในนะครับเป็นแบบ 360 องศาเป็นสแตนเลสสะท้อนแสง ซึ่งมั่นใจได้เลยว่าแสง UV และการอบแห้งจะไปทั่วสะท้อนทั้งภายในได้ 360 องศาเลยนะครับ มีหมวด ป้องกันเด็กกด มีฟิลเตอร์ที่ดูดอากาศ ที่ทำให้อบแห้งนะครับ มีฟิลเตอร์ให้ด้วย แล้วก็มีหมวดเก็บรักษา ฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ใส่ขวดนมแบบขวดพร้อมได้ถึง 12 ขวดนะครับ แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของกล่องนะครับ ก็เป็นรายละเอียดด้านหลัง สินค้าเป็น BPA free ปลอดสารมะเร็ง ปลอดสารอันตราย ใช้ food grade ไม่มีสารพิษ เป็นสินค้าของแท้จากศูนย์ไทย ไม่ใช่ของหิ้ว เป็นศูนย์ของบริษัทอาทิลา ประกันศูนย์ 1 ปีนะครับ มีบริการ On-site Service เรียกว่า สินค้าเพื่อความปลอดภัยเนี่ยซื้อของบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องดีกว่านะครับ มีปัญหาอะไรเราติดต่อง่ายตามได้ อย่าซื้อของที่ไม่มีประกัน ซึ่งอาจจะเสี่ยงต่อสุขภาพของตัวท่านเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวกล่องบอกวิธีใช้มี 4 หมวดนะครับ 4 หมวดก็คือหมวด auto นะครับ เลือกได้เลย 51 นาที 61 นาที แล้วก็มีหมวดฆ่าเชื้อโรค มีหมวดอบแห้ง แล้วก็หมวดเก็บรักษาปลอดเชื้อได้ถึง 72 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในกล่องกันนะครับ ครับ ภายในกล่องจะมีคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็มีตัวสินค้าให้ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยคือใส่มาอย่างนี้นะครับ กันกระแทกอย่างดี เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องแล้วสอนวิธีการใช้งานให้ทราบนะครับ นี่เป็นตัวเครื่องสินค้าพอแกะออกมาแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มีเป็นตัวเครื่องผลิตจากวัสดุ ABS อย่างดีนะครับ เกรดคุณภาพสินค้าที่ใช้วัสดุที่ใช้ทุกอย่างเนี่ยเป็น premium grade เป็นแบบ food grade ปลอดสารอันตรายปลอดสารก่อมะเร็งเลยนะครับ อันนี้เป็นที่เปิดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจอนะครับ เป็นตัวจอระบบสัมผัสนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูภายในกันก่อนนะครับ นี่คือภายในนะครับ จะมีตะแกรงให้มา 1 ชิ้นด้านข้างนะครับ แล้วก็สามารถถอดได้นะครับ ที่เราเป็นข่าวคือตัวนี้สามารถแขวนหน้ากากได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นที่แขวนที่เขาให้มานะครับ ภายในเป็นสะท้อนแสง 360 องศานะครับ หลอดภายในนะครับ เป็นหลอด Philips จะอยู่ในนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ตัวนี้ใช้ไม่ยากนะครับ ใช้จากจอระบบสัมผัสมีทั้งหมด 4 ปุ่มนะครับ ใช้แบบสัมผัสนะครับ หมวดแรกนะครับ ทางซ้ายบนเลยก็คือหมวดฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง UV นะครับ มีทั้งหมด 11 นาที 16 นาที 21 นาที ตัวนี้จะไม่ใช้ ความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องเลยใช้แค่หลอด UV ฆ่าเชื้อโรคอย่างเดียวนะครับ เวลากดไปแล้วเนี่ย ทิ้งไว้ประมาณสัก3วิเครื่องจะเปิดอัตโนมัตินะครับ เวลาเครื่องทำงานนะครับ จะมีไฟตรงนี้บอกอยู่นะครับ และข้อดีจุดเด่นของอีกรุ่นนี้ก็คือเวลาเราเปิดเครื่องเนี่ย ระบบจะหยุดอัตโนมัติเลยป้องกันแสง UV รั่วไหลและป้องกันอันตรายต่อทุกคนนะครับ คือถ้าเปิดเครื่องเปิดฝาขึ้นมาเมื่อไหร่ เครื่องหยุดทำงานอัตโนมัติทันทีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองให้ดูนะครับ นี่นะเครื่องจะดับเลยนะครับ แล้วก็มาดูหมวดต่อไปนะครับ หมวดอบแห้งนะครับ ก็มี 51 นาที 41 นาที หมวด auto นี่คือได้ทั้งอบแห้งก่อน แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคด้วยแสง UV เป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็ระบายกลิ่นอับนะครับ แล้วก็หมวดเก็บรักษานะครับ ได้ 72 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเก็บรักษาขวดนมให้ปลอดเชื้อ 72 ชั่วโมงครับ เป็นระบบสัมผัสใช้งานง่ายมากเลยนะครับผม ครับ
ตอนการใช้งานภายในเครื่องตอนเปิดหลอด UV นะครับ
อันนี้เป็นตัวฟิลเตอร์นะครับ เป็นตัวดูดอากาศระบายอากาศระบายกลิ่นอับ แล้วก็อบแห้งใช้ดูดอากาศจากภายนอกเข้ามาภายใน แต่เราจะมีฟิลเตอร์กันฝุ่นกัน สิ่งสกปรกเข้าไปข้างในนะครับ มีแถมให้อีกชิ้นด้วยนะครับสรุปนะครับ สินค้าตัวนี้คุณภาพดีเกินราคาในราคาที่จับต้องได้นะครับ ลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์นะครับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีเป็นจอ LED ระบบสัมผัส มีบอกเวลานะครับ และที่สำคัญตัวหลอดเป็นของ Philips ของแท้ด้วยนะครับ ซึ่งบริษัทอธิราเนี่ยเป็นผู้จัดจำหน่ายสินค้าให้แบรนด์ Philips Avent ด้วยนะครับ จริงๆ ตัวนี้เราลองใช้มาสักพักแล้ว แนะนำเลยว่าใช้ดีมากนะครับ ภายในวัสดุต่างๆ ยังไงลองดูรายละเอียดเจาะลึกเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ